สวัสดีค่ะ ชื่อพันนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ พันก็จะมาสอนเกี่ยวกับท่าออกกำลังกายนะคะ ของกล้ามเนื้อคอมัดลึกค่ะ เนื่องจากในตอนนี้เนาะเราก็มักจะต้องกักตัวกันใช่ไหมคะ และการทำงานของเราก็มักจะเป็น work from home ซึ่งเวลาเรา work from home อะค่ะ งานส่วนใหญ่ที่เราจะทำก็คือจะทำได้หน้าคอมใช่ไหมคะ เวลาเรานั่งหน้าคอมอะค่ะ ตอนแรกเราอาจจะนั่งตรงแบบนี้ แต่พอเวลามันผ่านไปค่ะ คอเราจะยื่นไปข้างหน้าเรื่อยๆแบบนี้ นะคะพอเวลาเราคอเรายื่นนะคะ ตอนแรกน้ำหนักศีรษะของเราอาจจะมีเพียงแค่ห้ากิโล แต่พอเรายื่นไปเรื่อยๆอะค่ะ น้ำหนักศีรษะอะค่ะที่กล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่ออะค่ะต้องรับมันจะเพิ่มขึ้นค่ะจากห้ากิโลอาจจะเป็นเจ็ดกิโลหรือว่าสิบกิโล เราจึงต้องมีกล้ามเนื้อคอที่แข็งแรงแล้วก็ พยายามทรงท่าที่ดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ โอเค ท่าออกกำลังกายนะคะ ที่พันจะมาสอนเป็นท่าง่ายๆเลยค่ะทำได้ทั้งวันเลยค่ะ ก็คือให้เราเก็บคางค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือปกติเนาะ ค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็คือให้เราหลังตรงนะคะ เสร็จแล้วให้เราค่อยๆเก็บคางเข้าค่ะแบบนี้ อ่า ซึ่งด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ อืม มันจะเป็นท่าโชว์เหนียงอ่ะ อืม มันจะช่วยออกกำลังกายกล้ามเนื้อคอมัดลึกนะคะ อืม พอเราทำแล้วเราจะเห็นว่าหู กับไหล่ของเราตรงกันเนาะ อืม อันนี้คือแนวที่ถูกต้องนะคะของกระดูกคอ เวลาทำนะคะ ถ้าจะไปทำท่าออกกำลังกายก็คือค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือเป็นหนึ่งครั้งเนาะ ที่พันให้นับเพราะว่าเวลาเรานับอะค่ะเราจะไม่กลั้นหายใจ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการทำค้างค่ะ คนเรามักจะกลั้นหายใจ อืม แต่ท่านี้นะคะก็คือสามารถทำได้ทั้งวันเลย ว่างๆก็ลองทำดูนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ